เพจอั๋นคนรุมตอนเนี้ยที่พี่เอิร์ธให้ตังมา 3,000
ครับ
วันนี้เก็บตังค์ได้เท่าไหร่แล้ว วันนี้เงินที่พี่เอิร์ธให้ไปเป็นทุน 3,000 ตอนนี้เป็นทุนเท่าไหร่แล้ว
ประมาณ 13,000 ครับ
มีทุน 13,000 แล้วนะพี่เอิร์ธให้ทุนมา 3,000 แค่อาทิตย์เดียวเขาเก็บตังค์ได้ 13,000 บาทแล้ว แล้ววันนี้เขามาเรียนทอดหมูใช่ไหม
ครับมาเรียนทอดหมูครับ
อยาก ใช่จะทอดหมูขายเหมือนเราด้วย แล้วมารอน้ำพริกก็มาทอดหมูให้พี่ญาด้วยนะมีน้ำใจมากเลยคนไหนอยากกินน้ำพริก คนไหนอยากกินน้ำพริกพี่ญานะตอนนี้ร้านเราไม่ได้ไลฟ์สดไงเพราะร้านเรามีคนมารับไปขายเยอะเราก็เลยไม่ได้ขายทางออนไลน์นะ
ครับ
ไปซื้อกับเพจอั๋นคนรุมได้เลยนะเขามาบ้านพี่ญาทุกวันจะกินน้ำพริกอะไรก็สั่งกับอั๋นคนรุมได้เลยนะไปเลยเยอะๆนะ
เดี๋ยวจะนำหมูแผ่นไปทอดขายครับ
ใช่
แล้วติดตามด้วยว่าจะ
เอาหมูแผ่นไปทอดขายด้วยนะ
ไปขายที่ตลาดไหนครับ ตอนนี้ก็ มาเรียนก่อนครับ
มาเรียนก่อน ใช่รับรองพี่เอิร์ธอ่ะพี่เอิร์ธอ่ะให้เงินคนเนี้ยนะไม่ผิดหวังแน่นอนเขาสู้มากเลยนะขอบคุณพี่เอิร์ธด้วย
ขอบคุณพี่เอิร์ธครับ ผมคิดถึงพี่เอิร์ธมากเลย แล้วก็ ถ้ายังไงก็แวะมาหาแม่ยาด้วยนะครับ แม่ยาเขาก็คิดถึงพี่เอิร์ธเหมือนกันครับ
ใช่แล้วเรานะก็เลยเราบอกว่าเงินพี่เอิร์ธตอนนี้ 3,000 ตอนนี้มีทุนอยู่แล้ว 13,000 บาท
ครับ
ต่อไปน่าจะมีเยอะกว่านี้เพราะอั๋นคนรุมเนี่ยเขาขยัน อ้าวตอนนี้เพจปลอมระบาด เพจพี่ญาตอนนี้ไม่ได้ขายออนไลน์เลยนะเพราะว่าที่โรงงานเราเนี่ยผลิตน้ำพริกไม่ทันคนไหนอยากได้น้ำพริกพี่ญาไปขายเนี่ยมาเอาได้ที่โรงงานเท่านั้นแล้วก็ ฝากน้องอั๋นด้วยน้องอั๋นคนรุมเนี่ย
กดให้จบ
ไปซื้อกับเขาได้เลยน้ำพริกพี่ญาเนี่ย
ที่แดงๆกดให้จบ
ครับ
น้องอั๋นเขามารับจากพี่ญาทุกวันเลยไปซื้อกับเขาเลย แต่ถ้าพี่ญาตอนนี้โรงงานพี่ญาไม่ได้ไลฟ์สดเลยใครอยากได้ก็มาที่โรงงานแต่ถ้าไปซื้อกับตัวแทนเราได้ลุงพลาสติกเพจลุงพลาสติกก็ไปได้เลยหรือคนไหนมาซื้อน้ำพริกพี่ญาไปแล้ว แล้วเอาไปขายหรืออยากฝากเพจให้พี่ญาโปรโมทให้ก็มาเลย คนไหนที่เอาน้ำพริกพี่ญาไปขายพี่ญาจะโปรโมทเพจให้นะ เนี่ยดูดิเก่งแล้วอ่ะ